ตอนเขาว่าแม่แม่วิ่งมาเอาเองแม่วิ่งมาเอาของโอยอ่ะ เออแม่วิ่งมาเอาเอง เออ โน่น ยาอะไรข้างหลังนะที่ทำรัก ยายนี่มาเก็บ
มันแช่ไปนะ
ขาย
ละลาย
น่า
ละลายแน่
T ห้าสิบ ของลูกค้านะครับ มอเตอร์คอนสองตัวนะครับ แขน เอ็ม สี่ ล่างบนนะครับ นี่ครับลูกล่างหนักเลยนะครับ ลูกบอลเริ่มคอนนะครับ
ใส่ยาแรงจัด ยาฆ่าแมลงไปมาเนี่ยไม่ใช่เหรอไปกันไหน เออ ทีอาจจะเกี่ยว ใบเบยหงิกอยู่เลย
อันไหนวะพี่ แล้วก็โดน
ใบไม่มีหวยแบงนี่นะ หงิกยองความหงิกเลยหัวกอดเลยใบ